นะคะพรีเซนเตอร์ของเรา
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ BuddyBesties นะครับ ใครที่อยากปากฉ่ำปากสวยมีให้เลือกทั้งหมด 8 เฉดนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้เลย สวยมาก
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
어디든 갈 수 있어. 이건 거짓말이 아니야. Yeah. 이제부터는 나의 옆이 제일 편한 자리야. Yeah. 입술을 오므리고 내는 소리와 같이 내 이름을 불러줬으면 좋겠어. 내가 뒤로 떨어져서 걷더라도 단지 이 목소리를 들어줬으면 좋겠어.